เขาสามารถดวลกับปีกความเร็วสูงได้อย่างสูสี หรือแม้กระทั่งเอาชนะด้วยจังหวะแรก ตัวอย่างเช่นในเกมที่ บอร์นมัธพบกับลิเวอร์พูลในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า เขาสามารถหยุดการเลี้ยงของโมซาลาห์ได้ถึง สี่ ครั้ง โดยใช้ความเร็วประกบและตัดทางวิ่งได้อย่างชาญฉลาด เคอร์เคสมีอัตราความแม่นยำในการเปิดบอลจากด้านข้างอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีเมื่อเทียบกับแบ็กซ้ายรุ่นเดียวกัน จุดแข็งของเขาอยู่ที่การเปิดบอลแบบโค้งจากเส้นหลัง ซึ่งมักจะพุ่งเข้าหัวกองหน้าในระยะอันตราย เขาใช้เท้าซ้ายเป็นหลักและสามารถเล่นโอเวอร์แลปซ้ำได้หลายครั้งตลอดเกม โดยไม่สูญเสียคุณภาพของการเปิดบอล เคอร์เคสไม่ได้มีดีแค่เกมรุกแม้จะถูกมองว่าเป็นแบ็กจู่โจม แต่เคอร์เคสมีระเบียบวินัยในการยืนตำแหน่งพอสมควร โดยเฉพาะเมื่อทีมตั้งรับลึกเขาจะถอยลงมายืนแนวเดียวกับเซนเตอร์ฮาล์ฟทันที ไม่วิ่งหลุดหรือจ่ายบอลสุ่มเสี่ยง เขามีค่าเฉลี่ยแท็กเกิลสำเร็จ